สบายดีสบายดีสบายดี จะคั่วได้ยังเจ๊ดำ
กำลัง
มันได้เครื่องโคกหรือวะ
กำลังเข้าที่
คันบ่เครื่องโคกแล้วคนอยู่หั่นนะ
ก็บอกว่าให้เอาให้มันได้เต็มโคกเนาะก็ใส่น้ำไปมันก็สิห่วย ขึ้นคือว่าแล้วเฮ้ย
คั่วจังแบ่งเนาะคั่วจังแบ่งไว้จังหั่นเนาะ
ว่าจังแบง
ดิบมันสิน
เบิ่งสิซีมพี่น้อง
เสียมแซม
คอยคอเป็นน้อยผัวเจ้าดี
อ้าว
น่าฮักน่าแพงบ่ล่ะ
ไปอันตึกเฮนะ คลิปไปตึกเฮคลิปใด
คลิปอ่า คลิปไปหาคุณแม่มาลา
อืม
โอ้ยบ่ได้ดอกจาห่วง <laughs> เพื่อสิได้คนนี้
ผัวหักผัวหวง
ว่าผัวห่วงเดี๋ยว
อุ้ย จะมางามแท้นะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า
เทิงฟ้าคือมางามแท้
งามเขาอันชมตะเวนตกดินที่ได้ผัวเฒ่า
อ้าว
หนูก็ยังได้ผัวเฒ่าหนูก็ชมตลอดนะว่าได้ผัวจะเกลือเดี๋ยวนี้
ได้แต่ผัวน้อย
<laughs> ได้แล้วเนาะ หนูบ่ได้ผัวเฒ่าค่ะยังได้ผัวเฒ่าอยู่
พวกเขาพวกถามจังตายไว้
อ่ะเก้ย เจดำ
คุณอาเป็นยังคือยังไงก็ตายไว้
เอาเขาตายก่อนละดี
ทองสีถั่วใหญ่นี่ถั่วถั่วใหญ่นี่
เป็นยังไง หรือได้ผัวใหม่บ่
มันยังได้ใหม่
บ่ติ เฮ้ยสิเอาลงคนอีกบ่ฮะ
บ่แล้วพอแล้ว
เนาะตอกเมียนให้มาเฮา
อ้าวเขียนผิด
อาหารแลงพี่น้องลาบปลาว่าเมนูนี้บ่ได้กินโดนเลย
เอาพวกเฒ่าแล้วมันตายเร็วค่ะ
สามสี่ สามสี่เดือนแล้วบ่จัก
ลาบปลาอันสามีสะเอ้ยกับน้องมอสไปหาค่ะ
อืม สาวเอื้อยน้องมดลุงแหละ
อันสะสะเอ้ยเดี๋ยวไปผูดทึกกระทัง
บอกว่าไปหาปลาธรรมศาสตร์นะพี่น้อง ดันไปตึกปลาในหนองมา
ได้ปลาคอดได้ปลาคอดตะนั่งเข้า
พูด
นี่ปลาคอด
ตัวใหญ่อยู่
นี่ดีนี่นี่
มาดูกัน ตัวใหญ่ไหม
พอดีต้มอยู่ได้
อืมตัวใหญ่เติบ
อีเอื้อย
อันปลาคอตะบอด
ผู้ดีปนผู้ดีปน
อีเอื้อยนี่มันบ่ถาดมาให้อา
ฮะ
เออเอามาแล้วบ่จ้ะ
มาเลยดี จะขัวนะพี่น้องบ่มีผู้ใดกินดิบเนาะ เราจะคั่วกินค่ะ หอยต้มใส่หม้อได้เด้จังสิพอดีเนาะ อืม แกแม่นได้เต็มครกดีไหมครกบักใหญ่
เออ ไม่ได้กินดีเลยครับพี่น้องค่ะ
กูบอกว่าบ่เอาพกน้อยก็ยังว่าเขาลาบปลานะ
แม่ก็มักลาบกินตลอดได้แม่ใหญ่ ได้มาสองสามโตก็ลาบ เจอกันตอนกินนะจ๊ะ
ถ้าแค่โตมันก็พอลาบเลย
แล้ว น้องมดยกผ้าขาวให้
ปาด
เอาอ่ากินเหมือนโอ้โทษที่พี่น้อง
มันต้องเลือด
คือว่าเปิดแฟลชนะ
เออ
อ่าคือมาอายตรวจตรวจแท้เนี่ย พี่น้อง
โอ้ย
<laughs> อายตรวจตรวจ
อยู่ในเฮือนก็เอิ้นเอาอะไรเนาะ
ยับเขาไอ้บอซิน ยับเขา
มา
มึงดูซินเอาน้ำมาแต่ตู้เย็นมันหักไปบีบน้ำนะกิน
อ้าวห้องจากลวงข้อสิเดือนนะเนาะ
หมดเนาะ <laughs> ตุกน้ำตุกน้ำลูก
สบายดีพี่น้องเข้ามาป้าเข้ามาเจ้าเอ้ย บ่ได้ถ่ายกินพร้อมกันเป็นเด็กน้อยเนาะ
ไปกินรถ
นั่งเบิ่งซะก่อน
นั่นแหละอีร้อยก็นั่งค้างนี่แม่สินั่งทาง
นั่งนั่งเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยต้องให้ผู้ใหญ่เพิ่นมาก่อน
กินรถอีร้อยบ่ต้องถ่า
ผู้ใหญ่หมู่บ่นี่
อืม <laughs> ผู้ใหญ่หมู่อยู่ในเฮือน
เอากินซั่นน่ะ เราจะกินหยังลูก
ปั่นขาลูกนะ
เอาอันนี้ปีนไปทาง
เอาละปลาให้หลาน
อยากเอาลาบปลาบ่
อืมกินละปลา
อ้าวใส่ลาบลาบปลา
ร้อยสิกินปิ้งบ่ซะ ปิ้งตับบ่
ตัวเสียบได้ทำไม
อ่ะชิมก่อนให้โอกาสชิมทำไมก่อน โหดหัว
กินโลดกินโลด
กินกิน
เก๋
อ่าอร่อย
กินปั่นให้ลูก
แก่
ปั่นให้ดีๆจิบ
เอา เอาจากคำยังพอนี่ เศร้าเป็นหยัง
อ่ะหัวปลานี่ใครอยากจะกิน
เอา
ได้ค่ะ ก็จะใส่น้ำส้มนะคะ
อย่ามาอีกหมด
เพราะว่าไม่ได้ปรุงนะคะ
บึงเอาเด้อหมอ
มาเด้อพี่น้องเด้อ นั่งถากัน
ห่อสบายดีเปิดลูกหรอปะเนาะ
สบายแล้ว
ยัง
อีเอื้อยหมอหน่อไม้
นั่งถาเพิ่งมาได้พี่น้องซีมก่อนเลยคือลาบปลา ปลาลาบปลาหอด
หอนเบิดเลยเฮ้ยว่าพัดลมลงมาเปล่า
ข้าวข้าวหอด อืมแซ่บอะไร
เออ
โอ๊ยเข้าอีกแล้วแหละ
นวดได้ทาง
เอามาเด้อ
น้อง
ค่ะค่ะลงมือก่อนเลย
เพราะว่าลูกหลานคืออันให้ลูกกบแท้ กบแล้วลูกหลานหมูสิบ่อยากนะยับออกมาอีกแน่ร้อย
อืมจืดเลยเหรอ
ร้อยลูกหลานแม่ยับออกอีกแน่ร้อยลูกหลานแม่เออ
ลูกสิบ่ถึง
ถึงมันสิย่อยจะเจ้าของ คนหรือคนมักลาปลาสับ
เขาป้าเห็นยังไง
บวกมาเตือน
เขาบ่อยากจะยานเขาพี่น้อง
เห็นแล้วไม่ยากหรอก
เอาออกแล้ว
เลือกเอง
มีของมันนั่งแซ่บ
เล็บปิ้งหมูเนี่ย
เนาะกินไปมาไข่บอกขึ้นกับห้องเกรงใจ
บ่กินก่อนลูก
นะ
วิ่งไปมาไข่บอกวิ่งมาเกรงใจหรอ
กินรถ
เมื่อไหร่สิหวานค่ะ
อืมเจ้าเอื้อยกับป้าแล้วบ่อยากพี่น้องเอ้ย
เอ็นไปคำเดียว โอ้ยพากันไปเอางัว
เอาออกแล้ว
จ้า
เออหมดอาบน้ำเนี่ย
อืม
อืม
ค่อยอาบแล้ว
ตัว
อร่อยกินไปแล้ว เขากันจะซื้อคำป้ากดกินเลย คือบาปก็
แล้วก็
เนื้อเจียว นี่เกลือปลาเลย
หัวเจียวใช้บ่เผ็ด
เค็ม
เก็บเงินบาทคอ
เออก็เรียกว่าก็เรียกว่าเผ็ดจนบาดคอ หัวล่างคือหมักจันจะน่ะโย ว่าน้ำเปล่าก็มาแช่เย็นก็เป็นอยู่คนเฮา
เกินไปเนาะ
คือว่ากันหายไว้อยู่นะเฮ้ยมื้อนี้ตั้งหลายถั่ว
น่ะอะไรคนไปกินเพิ่มไปกิน
บอกให้ให้เขาก็บ่ให้เขาไม่อยากรู้อีกแล้วผัวนี่ก็
หายได้เยื่อยกินแล้ว ใครบอกใส่พัวบ่ได้
อดีอรอได้ผัวนี่ก็ได้
มาบ่เห็นจุ่มข่อยกับบ่ความ บ่ความมาข่อยอีกไหน
อืม
บอกความบอกให้ความไปกับบอกความมานอนเฉย
มานอน
คุณมานอนเฮือนเฉย
แม่
มานอนอยู่หมู่บ่เฉย
เอาแล้วจะเขาได้
เอาอีเอื้อยบ่ได้ไปใส่
รู้จักคือ
มันบ่ได้ซักเครื่องเงิน
กินข้าวนำกันพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดียามแลงนะคะ
อืม
แนวนี้ก็มีเนาะ
นั่นนี่กับมี่ยังมาอยู่จักเป็นผัวไผ อดีอรอ
เอาบ่งคนเอาลูก
ไก่สิไล่เมียมันหนีเลยแหละจ้ะ
เอา แม่เนี่ยเนาะ ใกล้จะได้ถึกไล่เลยเลยคันผัวนั่นนี่ก็ได้
คันผัวแนวนี้ผัวบ่เป็นตาสะแตก
ผัวบ่เป็นตาสแตนนี่ใกล้จะถึกไล่เลยแหละตอนนี้นะ
ไล่ทั้งเมียมันนี่แหละ บ่แม่นสิไล่ผัวบ่ได้ไล่ผู้อื่นบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยไล่หลานสาวตัวเอง
อ้าว
ไล่ไปอยู่ในผัว
น่ะ น้องสาวก็เรือเบิ่ง
พร้อมบ่หนูโอเคบ่ ขอสิไล่ถ้าเอื้อไปอยู่นำผัว อืมโอเค โอเคเลยจังได๋เฮา
โอ้ย
น่า
นักข่าวอีกนะลูก
เนาะบ่ได้บอกให้ยับอ้อ
จะบ่หักบ่แพงข่อยนะบ่เดี๋ยวจะไล่ข่อย
น่า
กินลูกกิน
อุ้ยจังแต่น้ำ
ก่อนแล้วพัดลมมาเปิดเนาะ
เรียนแนวมันห่อน
ฝนสิตกบ่ หรือว่ามันเป็นน้ำอาหารน้ำร้อน
บ่อากาศมันจะห่อน บ่จักอย่างไดมันตกอยู่คุมื้อ ยังขาเขียว
เขา
เขียวนั่นก็ห่างปานนั้นบ่เดียว
อุ้ยมีปลาแม่ไข่
มันอยู่พื้นบ่น้ำบองน้ำไม้สองไผ่
ปลาแม่ไข่เนี่ยซามีได้
กินบองน้ำไม้สองไผ่บัดแซ่บบ่กินน้ำบองน้ำไม้อันนี้บัด
น้องว่าได้ปลาอยู่ตัวสองตัว
มันอยากคมๆ
น้ำใหม่อันไฟป้าย
อืม
หน้าสองไพ่เนี่ยยังไง
อ่อนจะปลาอย่างนี้
ลงพื้นที่เยื่อเอาเขา
เอาเลย
ปลาอันยัง
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
อืม
เป็นยังไงลูก
ร้านเช้าก็กินสดพี่น้อง
กินแต่หน้า
สดกับบ่ให้ย่างเขาอีก
ตลาดป่านะ
กินอยุปิ้งปลาเนี่ย
เอามาปีปลาลูก
กินอยุปิ้งปิ้งหมู
บ่แม่นเขาสิกินตอนบ่มีผัก
อืม
กินอยุปิ้งหมูเนี่ย
อ่ะคือกินได้บ่อืมอ่ะคือกันได้บ่กินอัน นี่ทำไมอันนั้นอัน
นั่นมาให้ปลา
ไม่ใช่ปลา
นั่นมาให้ปลาน้ำมันสองพันมันปองหมด
พี่น้องเอ้ยบัดน้องสาวหลาไปขอลูกนะสิบ่อุ้มดอก
มันจะบ่กินผักบ่
ยังอืมบ่กินผัก
มันอยากกินผัก ทั้งป่าบ่พากินผัก ผู้ไปผู้อุ้มมา
กินกับบ่กิน
แต่ว่าส่วนหลายนะเด็กน้อยคุมื้อนี่บ่กินผักเลย
คอยตะกี้ยังบอกกินเลยกูเมื่อไหร่กินเลย
อืม
กิน
กินผักหอมเจ็ดหนึ่งก็อ๋อ
กินหอนหยาคือมึง
แมนเพื่องพอบ
เกินไป
ตอนนี้รู้สึกว่าสิ อันเที่ยวเฟื่องลายเป็นไง
โอ้ยฮ้อน
อืมบ่กินมาจากอันบอกมาใหม่บ่กิน
ตอนนี้หน้าตาก็ดูดีขึ้นเนาะ
มันแสบเนาะ เอาจ้ะมื้อนี้กิน
โอ้
กินอันยังมัน
แต่ค่าแต่ค่า
กินกับป่น
แต่ค่าสต็อปกูเนาะ
กับหยังก็กินไปละ
อืม
เมื่อไหร่จะเอาปลาร้าลูก
เป็นไรอ่ะ
ข้างอยู่สัตว์เดียวนี่ เอาบ่สิเอาไปตักให้
เอาอีอีเอื้อยอุ่นอันนั้นบ่ได้ทันได้ข้างแต่ว่า
อุ่นหยัง
บ่อยากบ่ซะ
อุ่นกันละมา
บ่อยากบ่
อุ่น
อยากก็คือว่าแล้วมันกินแต่มันบ่อยากไป
ข้างยัง
หมอต้ม
มันจะเคย
มาตัว
หมอต้มละมา
บ่
ละไม้นะ บ่ได้ข้างอะไรลืมไป
เอาแล้วไม่ไม่ว่า
ข้างไว้ก่อน
สิไปใช้
ข้างไว้ก่อนแป๊บ
ข้างหมอห้อย
ข้างแล้วหมอห้อยน่ะ
มันจะเอายัง
เปิดพัดลมจะได้เอื้อยหมอห้อยน่ะ
อยู่ไปข้างบ่อน้ำไม้
ไฟติด
คุณตาบ่
อืม
เบิดเนาะ มันก็อิ่มนะแหละ
กินข้าวแล้ว ชวนเช้าเอื้อย
ได้จักค่ำเนาะ
หาน้ำ
จักกระตุกกระจัก
ไปทางไหนเบิด เยอะอีกเดือนเอาลงมาแล้ว ลูกว่า
มันกินแล้วถึง นี่กันขึ้นมาไหมค่ะให้หาน้ำตู้หนึ่งเลยเด้อ เดี๋ยวกินทั้งตู้เด้อ หมอเจ้าขึ้นมาเรียบร้อย
ได้ มันยังไปบ่เคยขึ้นมา
เอาเห็นปลาไปอยู่คณะ
จักผัวไผกันยัง ผู้ได้ได้นั่น ผู้ได้ได้นะผู้นั้นที่อนาแทบตาย
อืม
ถ่ายถิ่มมา
พี่น้องเอ้ย
หมดว่ะ
กำลังเจ็บ
กำลังนัว
มันหยามกินอยู่แล้ว
ผู้ใดได้กับบุญมี
บุญมี
บุญตีพ่อ
บุญมีผู้ได้ได้บุญมีพี่น้องเอ้ย บุญมีหักบาปลาย
มา หยามมา
บุญมีแต่กำบัง
ๆนั่งไปโอะ
มันมีแต่บาปลายเหมือนกำบัง บาปผัว
อืม เวลาเอาเมียแล้วก็
มา
พอพอหน่ะไหม
เปลี่ยนไปนะเออ
อืม โดยโดยโดย
เอา มาให้ดู
แต่ว่าลูกจะได้หลาย จับผักเบ้อ กัดอะไรค่ะ
ทางล่าและปลา
ปจีน คือว่าเพิ่นปล่อยแล้วแล้วพอ คือลอยน้ำมา
มันถือแล้วปล่อยบ่เป็นเขาว่ะ
อืม ปล่อยไปได้จบเลยเอาที่จบ
เนี่ยเขาน้ำลาย
น้ำลายน้ำกว้าง
เนาะ
ที่ดี
คือตึกได้ค่ะ
กินทำนี้
นะมันให้อยู่ปลาตะบอสเนาะ
โอ้ยมัน
เนาะปลาตะบอสเนาะข้าว
ตัวมันนานนะเฮ้ย
อืม
ทำทำเพียงได้เยอะ
วันนี้นะบอกว่าตาจะถือก็ได้เนี่ยมันอยู่ว่าแน่นั่นพี่ยังกินเลย
หน่อยเลย
ไม่ว่า
ปล่อยแล้วป้อมแล้วป้อมเลย
ไม่ได้บอกว่า อ้าวเดี๋ยวประคอขึ้นแม่น้ำ
ยื่นมันเบิดก่อนแน่จะเอาเขานะ คือคำเขาบ่ทันเบิดในปากกับเขาอีกเลย
อ่าแบบว่าลองด้วยลองลอง
ลองไว้
หมวยมันขาดคำเขาที่พี่
กินไหนอ่ะ
เข้ากันนะแบบนี้
แล้วอิ่มละ
อ๋อมืออิ่มแล้วจังท้องคำผม
อิ่ม ไปเบิ่งบ่
เออให้เบิ้งให้เบิ้งที่ขึ้นมา
เบิ่งนะ
เบิ้งยังจ้ะ
มึง มึงมีไง
เบิ่งได้มีใหญ่นะ
โอ้ย
โอ้มันนอนเอามือกำอิงโดเรมอนมาวะ
โอ้ แต่ก็น้อยอีชาเผือกเขาบอก
กินนะเขาเนาะ
ไม่รู้
อ๋ออ๋อ เออส่วนตอนก็ได้อย่าว่าเอาตัวนั้นลงไปตักได้
รถ
ข้าวจานเต็มอยู่
ผักเต้าได้นอนกินกับหลับป่าเนาะ
อืม
ผักเต้าผักติ๋วก็ได้
ผักช่องฟ้า
แซ่บหมด
ผักของฟ้าลาบชื่อมีของเขาก่อน
โอ้ยแกงหน่อไม้
รับส่งผ้าเอามาปิ้งกุ๊ก
อืมคืออยู่
ห่อเนาะ
เป็นน้ำ
ห่อจำแจ่ว
ยำกบกบกบขุดนะเนาะ
ร้อยไปใช้นะนะ
ยำนะครับสองฟ้าหายากไหน
มาล้างมือแล้วลูกมาล้างแข้ง
โตโตเกรงใจบ่เฮ้ย
บ่ยาก
ไปแก่มัน
กินแล้วเกรงใจ
เอากิน
โลกหน้าแม่บักติ
ล้างแข้งล้างขา
หัวเป็นยุ่งยุ่งนี่นะ
อืม
เนี่ยมันก็จืดนะกินคำเดียวมัน
ไปหามันบ่
อืม
จืดจืดจืดเลย
ที่โทรหา
คือบ่มีรสชาติเนี่ย
มันเกิด
ใช่เหรอเดี๋ยวเหรอ
เฮ้ยเลย
นี่ไอ้ตี้เลยหัวไปยุ่งยุ่ง
อืม
อืม
เนาะเดือนเลยเด้
มันเห็นหงส์หรือเปล่าจังเนาะ
เดือนปลาย
อืมเดินไปแล้ว ไวเห็นเนาะ
เกิดวันที่สิบห้า
มาถ้าเกิดเลยแป๊บเดียวเลยเดินไปเลย
ได้ยินคือ
ต้องใช้มันอย่างนี้เนาะ
อืม
มาทั้งคืนนี้
มันสิผ่านจะได้เฮาดำหน้านี่
อืมมันก่อเพิ่งดำนา
มาเอาดำหน้าตัวนี้เนาะ
ดำนาโนน
อืม
เกลือ
มือไปในกระดำหน้าอันมืดที่อะไรวะ
ปิดลูก
สิบสามนาที
นั่งดีๆ
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า
มาดิ้งด่าขยะ
สบายด
มาดังหาแล้วเนี่ย
ี